เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับตัดนิยมในบล็อกชุบนะครับนี่นะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในองค์ที่สวยนะครับ จะมีเส้นสายรายละเอียด เยอะขนาดไหนนะครับนี่
เลื่อนสมณศักดิ์บล็อกชุบนะครับนี่เรามาดูกันเลยนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับนี่นะครับตรงเส้นหน้าผากนะครับนี่จะมีเส้นคมๆซ้อนๆอย่างนี้นะครับบริเวณแขนหลวงปู่นะครับการแกะแม่พิมพ์นะครับนี่นะครับเส้นเลือดขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับพระแท้นะครับตัวหนังสือนะครับต้องขึ้นเป็นเม็ดนะครับคมๆตั้งๆแบบนี้เลยนะครับนี่บริเวณตรงนี้นะครับนี่การแกะแม่พิมพ์นะครับนี่นะมีเส้นคมๆวิ่งๆแบบนี้นะครับ กระหนกด้านซ้ายนะครับนี่นะครับจะมีการแกะแม่พิมพ์ออกมาเกินแบบนี้นะครับ คมๆเส้นคมๆบริเวณพื้นหัวเข่านะครับจะมีเส้นพิ้วๆเล็กๆนะครับ นี่เป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับหูเหรียญนะครับนี่นะครับตัวตัดนี้นะครับหูฝั่งซ้ายจะโยทางซ้ายนิดนึงนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับนี่นะครับเป็นด้านขวานะครับ จุดสำคัญนะครับมุมนี้นะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกสำคัญนะครับเหนือพอพานนะครับจะมีเม็ดผดเล็กๆนะครับต้องมีทุกองค์นะครับพระปั๊มนะครับนี่นะครับเส้นศาสตร์คมๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับแรงกระแทกนะครับนี่เห็นไหมครับจะมีทั่วเหรียญนะครับเพื่อนๆต้องตะแคงดูให้ดีๆนะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับนี่ ในองค์สวยๆจะมีนะครับจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับในตานะครับและ ผมอาจารย์ทิมนะครับจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะเห็นไหมในตานะครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากนะครับพลิกฝั่งซ้ายเหรียญนะครับขวาบนจะมีบ้างใหญ่ๆนะครับถ้ามีแบบนี้จัดไป